สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้มาเล่าข่าวเกี่ยวกับนายกรัฐมนตรี อนุทินนะคะ ที่มีภาพถ่ายหลุดออกมานั่นแหละค่ะเนาะในข่าวเราก็ได้เห็นแล้วล่ะค่ะว่า ถ่ายภาพในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ก็ประมาณ สิบเอ็ด ปีผ่านมาเนาะ อันนี้ก็ ไปตรวจสอบกันแล้วกันนะคะว่า ไปโยงใยไปเกี่ยวพันนะคะ เงินถึงถึงใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ไปตรวจตา ตามกระบวนการก็แล้วกันนะคะ แต่สิ่งที่อยากจะพูดวันนี้ก็คือ ถ้าเราจะกล่าวหาใครเนี่ย มันก็ควรจะมีหลักฐานชัดเจนเลยล่ะค่ะว่าไปตรวจสอบก่อนเลยว่า เงิน ของคนที่เป็นสแกมเมอร์ คนที่ไปโกงคนอื่นเขาเนี่ย คนที่ไปฉ้อฉลฉ้อโกงคนอื่นเข้ามาเนี่ย มันได้เข้าบัญชีของบุคคลบุคคลนั้นหรือเปล่า บุคคลที่เราจะกล่าวหาเขาเนี่ยแหละค่ะเนาะ ก็ต้องไปตรวจสอบให้ชัดเจนแหละค่ะ แล้วก็มากล่าวหา แล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนนั่นแหละค่ะเนาะ แต่ถ้าบอกว่าถ่ายรูปคู่กับคนโน้น คนที่ทำผิด คนที่มีคดี แล้วคนที่ไปถ่ายรูป ต้อง ทำผิดเหมือน คนที่เราไปยืนถ่ายรูปคู่เขาอะ อันนี้ตรรกะนี้ มายเลิฟ เจ ไม่เห็นด้วยนะคะ อย่าลืมว่าคนไทยเราเนี่ย ถ่ายหลายคนด้วยซ้ำไปนะคะ ไปยืนถ่ายรูปกับคนที่ คดีฉ้อโกงมหาศาล ก็ไปถ่ายรูปมาแล้ว ถ้าบอกว่าถ่ายรูปด้วยกับคนที่ทำผิดกฎหมายเนี่ย แล้วคนนั้นจะผิดตามไปด้วยเนี่ย คนไทยก็คงผิดเยอะค่ะ เพราะว่า ไปถ่ายรูปกับคนที่โกงมหาศาลเลยแหละ ทั้งโกงฉ้อฉลโกง สารพัดที่จะโกง ไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องนะคะ ที่เข้าไปติดคุกติดตาราง หรือแม้แต่อดีตนายกอ่ะ นะคะ ที่ไปโกงบ้านกินเมืองมาน่ะ ไปถ่ายรูปมาไม่รู้กี่คนเนี่ย ถ้าบอกว่าถ่ายรูปแล้วต้องผิดด้วยเนี่ย ก็คนไทยผิดเต็มค่ะ อันนี้ก็อยากให้ นะคะ อย่าโจมตีกันเรื่องพวกนี้เลยค่ะ หาหลักฐานให้ชัดเจน ว่าเงินที่เขาได้มา ที่บอกว่าเขาไปผิด ที่เขาบอกว่าเขาไปเกี่ยวพันสแกมเมอร์ คนที่เป็นสแกมเมอร์เนี่ย อะไรสมิธสเมิร์ตอะไรนั่นนะ ก็ต้องหาหลักฐานให้ชัดเจนน่ะ ว่าเขาผิดยังไง เงินถึงเขาตรงไหน ไม่ใช่เห็นแค่การถ่ายรูปแล้วเอาไปโจมตีกัน อันนี้ คือเล่นการเมืองแบบนี้มัน มันไม่แฟร์ซึ่งกันและกัน เข้าใจอยู่ว่าไอ้ที่ว่าเขากระโดงน่ะ ก็ให้เดินตามกระบวนการ ถ้าผิดก็ต้องยอมรับผิดนะคะ เพราะว่าการกระทำความผิดของคนเราเนี่ย มันมีหลักฐานอยู่แล้วค่ะ สืบยังไงมันก็เจอหลักฐานถ้าเราทำผิดน่ะ แต่ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ย ไปค้นหาหลักฐานที่กระทำความผิดนี่มันไม่มีหรอกค่ะ ถ้าเราไม่ได้ทำผิดเนี่ย นะ ไม่ใช่ว่าคนจนและเจอคนรวยกลั่นแกล้ง จนกระทั่งติดคุกติดตารางนั่นแหละ มันถึงจะเรียกว่า เออ เข้าคุกไปเพราะ จนกว่าเขา แต่ในลักษณะของนักการเมืองเนี่ยยังไงมันก็สู้กันอยู่แล้วค่ะ ใครผิดใครถูกว่าไปตามกฎหมายอยู่แล้ว เหมือนกรณี มายเลิฟเจ เอ่ยให้ฟังหลายครั้งแล้วนะคะ เกี่ยวกับว่าการโกงเนี่ยต้องหาหลักฐานให้ชัดเจนและเอาผิดให้ได้ หรือแม้แต่เข้าไปพัวพันการกระทำผิดกฎหมายเนี่ย มันก็ต้องมีหลักฐานให้ชัดเจนแล้วถูกดำเนินคดีนั่นแหละ เหมือนคุณหมอวรงค์ยกตัวอย่างง่ายๆนี่มายเลิฟเจพูดหลายครั้งแล้ว คุณหมอวรงค์เนี่ยเก็บหลักฐานมาไม่รู้กี่ปีนะคะ ถึงเอาอดีตนายกเข้าคุกได้อะนะคะ กี่คนสองคนด้วยซ้ำไปนะคะ ถึงแม้คนที่เข้าคุกปัจจุบันนี้จะเคยหนีไป ผลสุดท้ายก็หนีความผิดของตัวเองไม่พ้นจนกระทั่งเข้ามาติดคุกในประเทศไทยนะคะ นี่แหละค่ะคือหลักฐานความจริง ไม่ว่าจะเป็นหลักฐานการแปลงสัมปทาน ซื้อขายที่ดินนะคะ หรือแม้แต่คดีจำนำข้าว เนี่ยคุณหมอวรงค์ท่านหาหลักฐานชัดเจนมัดชัดเจนดิ้นไม่หลุดน่ะ ยื่นดำเนินคดีเห็นไหมคะ เพราะมันมีหลักฐานว่าโกงยังไง โกงกันแบบไหน ถึงติดคุกติดตารางได้ เพราะหลักฐานชัดเจนไงคะ แต่ถ้าว่าเห็นเขาไปถ่ายภาพกับใครแล้ว คนที่กระทำความผิดคนนั้นน่ะ แล้วเราต้องไปผิดตามเนี่ย มายเลิฟเจ ไม่เห็นด้วยนะคะ เพราะว่ามันไม่แฟร์กับคนที่ไปถ่ายรูปคู่คนโน้นคนนี้ ก็เหมือนเราเนี่ย เราชอบดาราคนนี้ เออ ผ่านมาเจอเขาเราไม่รู้หรอกเขาไปโกงใครมา เขาไปทำผิดอะไรมา เราไปขอถ่ายรูป ถ้าบอกว่าถ่ายรูปคนนี้ เออ คนนี้ติดคุกติดตารางไปแล้วนะ เราถ่ายรูปแล้ว เออ เรามีอะไรไปพัวพันเขาไหมเนี่ย เนี่ย มันก็ไม่ถูกต้องใช่ไหมคะทุกคน นี่แหละค่ะ คือ มายเลิฟเจ ไม่อยากเห็นการเมืองน้ำเน่าอ่ะ โจมตีกันไปโจมตีกันมา เก็บหลักฐานให้ชัดเจน คนไหนโกงก็ไม่ควรให้อยู่ในหน้าที่การงาน ไม่ควรห้ามเข้าไปบริหารประเทศน่ะ เอาว่างั้นเถอะ เหมือนที่พ่อหลวงนะคะ ในหลวงรัชกาลที่เก้าเรา แม้แต่รัชกาลที่สิบนั่นแหละค่ะ ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเคยพูดไว้แหละ เราต้องเอาคนดีเข้าไปบริหารประเทศ ถ้าเราเอาคนไม่ดีเข้าไปบริหารประเทศ มันก็จะโกงกินบ้านเมืองมาแก้กฎหมายนะคะ เพื่อเอื้อผลประโยชน์ให้กับตัวเองทั้งนั้นแหละ อย่าลืมนะคะ หลายปีที่ผ่านมาละ เราเห็นนักการเมืองนะคะ เข้าไปนะคะ เสนอตัวเนี่ย ไปเป็นนักการเมือง เพื่อที่จะเป็นตัวแทนของประชาชนคนไทยเนี่ย เข้าไปบริหารประเทศ แต่พอเข้าไปจริงๆเป็นไงคะ แก้กฎหมาย หา หาวิธีกฎหมายอะไรที่มันเอื้อประโยชน์ให้ตัวเองได้ อ้าว แปลงมันซะ เล่นแร่แปรธาตุซะ คดโกงกันไปทีเนี้ย เห็นไหม เนี่ยเราเห็นแบบนี้กันเยอะ แม้แต่ปัจจุบันเนี่ย เห็นไหม จับมือกัน ทำอะไร เอ โอ เอ ไอ อะไรกันก็ไม่รู้นะ เอ อาร์ เอ เอ อะไรกันไม่รู้ หาวิธีแก้กฎหมาย ล้มรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญที่ปราบคนโกงอะ ว่าโกงแล้วไม่มีทางหมดอายุความ ใครที่โกงไปเนี่ย ก็ต้องกลับมาติดคุก ต่อถ้าหนีไม่อยากติดคุก หนีก็หนีจนตาย เพราะมันไม่มีทางหมดอายุไง แต่นักการเมืองมันไม่ชอบไง นะคะ มันถึงจะล้มรัฐธรรมนูญ แล้วอะไรที่ตัวเองออกไปทำผิดกฎหมายอย่างคดีมหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ไปด่าสถาบันไปให้ร้ายป้ายสีนะคะ ในหลวงของเราอ่ะ แล้วตัวเองออกไปทำผิดกฎหมายเองเนี่ย ดันเสือกไปโทษรัฐธรรมนูญ ว่ารัฐธรรมนูญไม่ดีอย่างนั้น รัฐธรรมนูญไม่ดีอย่างนี้ กฎหมายโน้นไม่ดีอย่างนั้น กฎหมายนี้ไม่ดีอย่างนี้ จะแก้เพื่อให้ตัวเองไม่ผิด เนี่ยนักการเมืองพวกนี้ไม่ควรเอาเข้าไปอยู่ในสภาด้วยซ้ำไปนะคะ เอ่อ คิดล้มล้างการปกครอง ศาลก็ตัดสินมาแล้ว อยู่ภายนอกทำไงคะ เซาะก่อนบ่อนทำลาย มีเงินทุนต่างชาติ แต่ไม่เคยเปิดเผย แต่พอประชาชนคนไทย ร่วมบริจาค เพื่อทำให้บ้านเมืองเราสงบสุขเนี่ย ช่วยเหลือประชาชนด้วยกันเนี่ย วิ่งโล่ตรวจสอบประชาชน แต่พอ โอ๊ย ไม่อยากจะพูด ทุกคนคงเห็นแล้วแหละ ทางที่ดีก็ไม่ควรให้คนเหล่านี้เนี่ย เข้าไปอยู่ในสภาไปเป็นตัวแทนของประชาชนหรอก วันๆคิดแต่จะแก้กฎหมายหาผลประโยชน์เข้าตัวเองทำยังไง แก้กฎหมายเห็นไหมนะคะ อดีตนายกอีกคนหนึ่งใครอีกคนหนึ่งอ่ะ เป็นเขาเรียกอะไร มีธุรกิจทำอะไรอ่ะ อ่า มีกฎหมายออกมาเช่าที่ เก้าสิบเก้า ปี ซื้อบ้าน ซื้อคอนโด ได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะกว่าคนไทย สามารถคุม คือเป็นเจ้าของเองเลยว่างั้นเถอะ เนี่ย คือคือหาเข้าไปแล้วหาวิธีทำยังไง ที่จะเอื้อธุรกิจของตัวเองอะไรพวกนี้เนี่ย ไม่ควรเอาเข้ามา ไม่ควรให้มาเป็น ผู้นำนะคะ บริหารประเทศ เพราะคนเหล่านี้แนวความคิดก็จะเหมือนทำยังไง ฉันจะได้กอบโกย เห็นไหม ไปออกกฎหมายอะไรอีกนะ ทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่ได้เป็น เกี่ยวข้องกับรัฐบาลเลย ไปเซ็นไปอะไรเอกสารจน เอ็ม โอ ยู อะไรอะนะคะ ให้สัมปทานใครไปเนี่ย จนกระทั่งรัฐบาลชุดนี้ก็มายกเลิก เอ็ม โอ ยู ไอ้ตัวนั้นออกไปอ่ะ เพราะดูแล้วว่า ไทยเสียเปรียบ เห็นไหมคะ นี่แหละ คือคนที่เข้ามา หวังแต่ผลประโยชน์หาตัวเอง ก็จะเจอลักษณะที่ แก้กฎหมายเพื่อเอื้อตัวเองทั้งนั้นนะคะ คนเหล่านี้เราคนไทยน่ะหยุดเถอะถ้าอยากเห็นยุคศิวิไลจริงๆตามที่คำทำนายพูดเนี่ย ต้องไม่เอาคนโกงหรือนะคะ คนที่เห็นประโยชน์ส่วนตนมากกว่าส่วนรวมเข้ามาบริหารประเทศนั่นแหละค่ะ ประเทศไทยของเรามันถึงจะถึงยุคศิวิไลได้นะคะ ทุกคน เนาะ กฎหมายใครผิด หนีไม่พ้นหรอกค่ะ ต่อให้ คุณจะ อยู่ในตำแหน่งการงานที่สูงแค่ไหน คุณทำผิดก็ต้องได้รับโทษ ต่างประเทศเนี่ย นะคะ เห็นไหมเป็นผู้นำสูงสุด ทำผิด ก็ยังติดคุกติดตาราง ถึงติดไม่มากไม่นาน แต่ก็คือ คนทั้งประเทศรู้แล้วว่าคุณผิด จากอะไร เจอกันใหม่คลิปหน้าพรุ่งนี้นะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ